สวัสดีครับ วันนี้จะพามาแกะสลักมะพร้าวเป็นรูปเต่าทะเลนะครับ ก็ไปดูวิธีทำกันเลยครับ ครับก่อนอื่นเราก็มาเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะครับ อุปกรณ์ของเราก็มีมีดคัตเตอร์ ปากกา มีดทำครัว หัวแร้ง และก็หินลับมีดนะครับ เราก็ได้ลูกมะพร้าวแล้วก็ทำการปอกเปลือกเลยครับ ส่วนการปอกเปลือกเราก็ ปอกให้ทั้งลูกเลยนะครับ ปอกให้เกลี้ยงๆนะครับ ซึ่งมะพร้าวนี่ก็เลือกมาเป็นลูกเรียวๆยาวๆนะฮะ ก็ เลือกลูกที่คล้ายกับ กระดองเต่าทะเลนะครับ แล้วเราก็มาเก็บรายละเอียด เราจะ ปอกเปลือกนี่เราก็จะ ฝานด้านล่างออกเยอะๆนะครับ นี่ครับปอกเสร็จแล้ว ก็คือต้องปาดด้านล่างนี้ออกเยอะๆนะ เพื่อจะได้เป็นเหมือนเต่า เป็นเหมือนกระดองเต่านะครับพอเรา เตรียม มะพร้าวเรียบร้อยแล้วก็ ต่อไปแล้วก็มาวาดนะครับ มาวาดทำเป็นรูปกระดองเต่า ซึ่งเราก็จะมาวาดเส้นรอบข้าง ตรงขอบกระดองก่อนนะครับ ครับ อันนี้คือเส้นรอบ ขอบกระดองเต่านะครับ ครับ ต่อไปแล้วก็ มาตัดกระดาษทำเกล็ดนะครับ หรือทำลายกระดอง ที่เอากระดาษตัดก็เพราะว่า ต้องการลายให้เท่ากัน ถ้าเราใช้ปากกาขีดไปเลยนี่อาจจะไม่เท่ากันนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหากระดาษ ใช้กล่องกระดาษก็ได้นะ กล่องกระดาษแข็งๆแล้วก็ตัด เรา ต้องการเล็กต้องการใหญ่แล้วก็ ตัดให้ ได้ขนาด เราก็นำไปทาบดูแล้วก็ถ้าใหญ่ไปแล้วก็ตัดออกนะครับ เสร็จแล้วแล้วก็ ทาบเลยครับ แล้วก็ใช้ปากกาวาด คือเราต้องทาบตรงกลางก่อนนะครับ เอาตรงกลางกลางกระดองก่อนเลย นี่ครับ ต่อไปแล้วก็ทาบลงมา ทางด้านล่างด้านหลังแล้วก็ด้านหน้า ถ้าเราไปทาบด้านหน้าก่อนนี่ มันจะทำให้ไม่ลงตัวนะครับเพราะว่ากระดองด้านขอบนี่จะเป็นลายเล็กนะ เพราะนั้นเราต้องทาบด้านบนกลางก่อนนะครับ นี่ครับ พอได้อย่างนี้แล้วก็ เราก็มาทำส่วนด้านข้าง เราก็ใช้ตัวเดิมนี่แหละครับ ก็ทาบลงมาแล้วก็ขีด ตรงมั่งไม่ตรงมั่งก็ไม่เป็นไรฮะ นี่ครับ ก็ทาบให้มาเป็นแบบนี้เลย เราพอมาถึงด้านหลังหรือว่าตรงหางนี่ก็ทำให้เล็กลง หรือไม่ต้องทาบก็ได้นะใช้ปากกาขีดไปเลย ด้านนี้ก็เช่นกันครับ ใช้กระดาษทาบแล้วก็ขีดไปตามรอยกระดาษ ส่วนตรงหางนี้ก็ทำให้เล็กลงนะไม่ต้องทาบก็ได้ใช้ปากกาขีดเอาเลย นี่ครับทำอย่างนี้เลย ซึ่งกระดองเต่านี้ถ้าทำไปไม่ตรงกันก็ไม่สวยนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องทำให้ ดูดี ต้องทำให้ลงตัว นี่ก็เสร็จแล้วครับ เราขั้นตอนการวาด ต่อไปเราก็นำเปลือกมะพร้าวนะครับ ต้องไปผ่าอีกลูกหนึ่ง นำเปลือกที่หนาๆมาทำเป็นหัวนะครับ ตอนนี้เราจะมาต่อเป็นหัว ส่วนตรงนี้เราจะทำเป็น ตัวขาหน้านะครับ ขาหน้าของเต่า เราก็จะทำเป็นแบบนี้นะครับ ก็เอาวางดูไว้ก่อน ว่าใหญ่ไปไหม นี่ครับ ต้องใช้มะพร้าวอีกหนึ่งลูกนะ ก็ต่อหัวอย่างนี้ ต่อไปแล้วก็ ปาดตรงหน้าท้องนะครับให้สโลปกัน ให้ขนานกับเส้นที่เราขีดไว้นะครับ เพื่อจะดูเหมือนท้องของเต่า ส่วนท้องของเต่านี้ก็จะ ก็บอกไม่ถูกนะว่าเป็นยังไงแต่ก็ดูในรูปแล้วก็น่าจะเป็นแบบนี้ ก็ปาดออกเลยครับ ต่อไปแล้วก็จะมาทำหัวนะครับ ซึ่งหัวนี้ก็ใช้เปลือกมะพร้าวค่อนข้างหนาหน่อยนะครับ บริเวณหัวนี่ ต้องหาเปลือก ลูกหนาๆหน่อย หรือไม่ก็ใช้มะพร้าวทุยนะครับที่ไม่มีกะลา พอแกะออกมาแล้วมันจะ เหมือนนะครับ เหมือนหัวเต่า แล้วก็มาต่อเป็นแบบนี้ต่อดูก็ยาวไปแล้วก็ตัดออกนะครับ ครับต่อไปเราก็จะมาวาดตา เพื่อแกะลายนะครับ หัวเต่าแล้วก็ทำให้เป็นทรงแกะออกมาแล้วก็ทำให้เป็นทรงหัวเต่าแล้วก็เรามาวาดรูปตา ซึ่งถ้าทำไม่เหมือนก็เราก็ดูรูปเอานะครับ จะใหญ่จะเล็กแล้วก็มาทาบดูตรงกระดองนะครับถ้า หัวใหญ่ไปแล้วก็ เหลาเข้าให้เล็กลง ซึ่งการวาดก็ วาดให้เป็นเกล็ด บนกลางหัวก่อน แล้วต่อไปก็จินตนาการเอาครับว่า จะเป็นลายยังไงเป็นจุดยังไงก็ แล้วแต่จินตนาการเรานะครับ นี่ก็วาดไว้เพื่อจะได้ใช้หัวแรงจี้ให้เป็นลายต่อไป ซึ่งมะพร้าวลูกนี้ก็ ไม่ลูกไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ ซึ่ง ก็ค่อนข้างหามะพร้าวยากครับช่วงนี้ จริงๆแล้วกะจะใช้มะพร้าวหน่อนะครับ แกะเพื่อว่าจะแกะบอนไซแต่หามะพร้าวไม่ได้ ก็ใช้มะพร้าวลูกธรรมดาก่อน ซึ่งก็จะมาต่อเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับถ้า แล้วก็มาวางดูแบบนี้ก่อนถ้ายาวไปเราก็ตัดออกนะครับ ยาวเกินไปแล้วก็ตัดออกได้ นี่ครับ แล้วก็ขีดแล้วก็ตัดไปตามเส้น ก็ทำเหมือนกันนะฮะทั้งสองด้าน ส่วนขาเต่าทะเลนี่ก็ไม่เป็นตีนนะฮะไม่เป็นรูปตีน แต่จะเป็นรูปคีบ อันนี้คือขาหลังนะครับทำเป็นเหลี่ยมๆแล้วก็ นี่ครับ เอาไว้ด้านหลังทั้งสองข้างเลย ถ้าเราประกอบกันเสร็จแล้วก็ นี่ครับจะออกมาเป็นรูปแบบนี้ เราก็วางแบบนี้ก่อน เพื่อจะดูว่ามันลงตัวไหม เผื่อยาวไป ใหญ่ไปแล้วก็เหลาออกได้นะครับ ครับ ซึ่งต่อไปเราก็จะ มาตกแต่งบริเวณที่เราจะ ใช้หัวเสียบเข้าไปนะตรงลำคอ ก็ทำเป็น ร่องเข้าไปเหมือนกระดองเต่านะครับ เราจะได้ใช้ขากับหัว ออกมาตรงบริเวณนี้ ก็วาง ดูก่อน ว่าพอดีไหม ก็ใช้หัวเข้ามาทาบดูฮะ ถ้าพอดีแล้วก็ ต่อไปแล้วก็แกะ ลายกระดองนะครับ ซึ่งลายกระดองนี่แกะให้ ลึกเข้าไปหน่อย จะได้ดูชัดเจนนะครับ ก็แกะตามเส้นที่เราขีดไว้นะฮะ ง่ายๆครับ นี่ครับถ้าเราใช้กระดาษทาบแล้วขีดแล้วก็ จะเสมอกันดีครับ ถ้าตัว เล็กๆแล้วก็ใช้มีดตัดเอาเลย ครับก็แกะรายละเอียดไปเรื่อยครับ ก็แกะรายละเอียดให้เยอะๆนะครับ จะได้สวย ตรงเส้นด้านข้างนี้เราก็จะ ปาดออกก่อนนะครับ ซึ่งเราจะทำใหม่ เส้นด้านข้างนี้ ที่เราขีดไว้ทีแรกแล้วก็ เราออกซะครับ ให้มัน ไม่มีเส้นแล้วก็จะทำเป็นเส้นใหม่ ซึ่งเราจะขีดเส้น ด้านข้างนะฮะให้เป็นเฉียงๆลงอย่างนี้นะครับ เรียกว่าตีนกระดองตรงนี้จะเป็นรูปร่างแบบนี้นะฮะ ซึ่งวาดมาตั้งแต่ที่แรกแล้วก็วาด ไปพอคร่าวๆเฉยๆครับแต่ตอนนี้เอาจริงแล้วแล้วก็มาวาดเป็นแบบนี้นะครับ แต่ตรงนี้คือเป็นตีนกระดอง ก็วาดเหมือนกันทั้งสองข้างครับก็ดูว่า ตรงกันไหมหรือว่า สวยงามหรือเปล่าเราก็ดูฮะ ส่วนด้านนี้เราก็ทำเหมือนกันนะฮะ นี่ครับเราก็ทำเหมือนกัน ซึ่งบรรยากาศวันนี้ก็ค่อนข้าง ล่มนะฮะ ท้องฟ้ามืดครึ้มเหมือนฝนจะตก กล้องก็ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะเพราะใช้มือถือธรรมดา พอเสร็จขอบแล้วก็ ใช้ไม้ครับต่อเข้าไปให้อยู่นิดหน่อยนะครับ เพื่อว่าเราจะหยอดกาวลงไปจะได้ติดแน่นๆนี่ครับใช้ไม้จิ้มฟันหรือว่าไม้ อะไรก็ได้ครับไม้ลูกชิ้นเสียบเข้าไป ส่วนขาแล้วก็ เสียบเข้าไปอย่างนี้นะให้ได้ลักษณะแบบนี้ นี่ครับ เราก็ใช้กาวหยอดนะครับ ด้านหลังก็แปะอย่างนี้เลยนะครับใช้กาวหยอดให้แปะแบบนี้เลย ขาหลัง นี่ครับ เราใช้กาวหยอดเข้าไปแล้วก็ ด้านหน้าแล้วก็ใช้หยอดเข้าไปด้านหลังแล้วก็ใช้แปะแบบนี้เลยครับ แล้วก็ ดูว่าได้ตำแหน่งหรือยังแล้วก็ติดเข้าไปเลย กาวร้อนจะติดไวหน่อยครับ ก็เล็งตำแหน่งให้ดีๆ ก็แปะด้านนี้ก็แปะเหมือนกันฮะ ซึ่งถ้าใช้กาวร้อนนี่จะไม่มีปัญหาเพราะว่าจะติดและก็แข็งไว นี่ครับ ติดให้แน่นเลย แบบนี้ก็ ติดกาวก็เป็นที่เรียบร้อยครับ ออกมาเป็นเต่าแล้วครับ นะฮะ แล้วก็เก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆไปนะครับ ก็หมุนรอบโชว์หน่อยนะครับ เป็นเต่าแล้ว ต่อไปแล้วก็มาใส่ตาครับ แล้วก็เจาะตรงตานี่ก็ทำให้เป็นรูๆก่อน แล้วก็ใช้ลูกปัด ลูกปัดสีไหนก็ได้นะครับ หยอดกาวเข้าไปแล้วก็ใช้ลูกปัดติดเข้าไปเลยครับ ก็จะเป็น ลูกตา ต่อไปก็ใช้ หัวแรงหรือว่าบัตรจีของเรานี่จี้ครับจี้ให้เป็นลาย ซึ่งมะพร้าวลูกนี้ก็ค่อนข้างจะใหม่ๆนะยังเปียกๆก็จี้ก็ไม่ค่อยจะเป็นรอยดำเท่าไหร่นะ เพราะว่ามะพร้าวลูกนี้ยังมีน้ำอยู่ครับ รอยไหม้ก็จะไม่ค่อยดำ ซึ่งปัญหาของมะพร้าวที่ยังไม่แห้งนี่ก็จะเป็นปัญหานี้แหละครับ คือ เราทำลายไม่ค่อยได้ เลยต้องใช้มะพร้าวแห้งหรือมะพร้าวห้าวนะเปลือกเหลืองๆเราถึงจะ ใช้หัวแรงจี้แล้วก็ จะเป็นรอยดำถ้าเป็นมะพร้าวยังดิบอยู่ก็มันก็จะไม่ไหม้นะ แล้วก็ใช้ทำรูจมูกครับ เนี่ยรูจมูก ก็เก็บรายละเอียดไปเรื่อยๆครับ ตรงไหนเราอยากได้ลายหรือว่าเราอยากจะให้เป็น เกล็ดแล้วก็ทำไปเลยครับ ก็เป็นอันเสร็จแล้วครับเต่าทะเล ก็ขอบคุณท่านที่เข้ามารับชม แล้วก็ขอบคุณท่านที่กดติดตามนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ